ติดตำนานนุมเล่าสายเหลืองปากดีด้าไทยสารพาดจนสุดท้ายถือคนไทยจะโทลงพร้อมทั้งถือไล,ล่ลาตามโตจนตกงานเหตุเอานมเล่าตรงขีฟาวมาขอโคษดคนไทยพร้อมคำวาหูเทาบ่เทิงการอีกตามเคย ซึ่งโกมาอีกเลวสำหรับคนเล่าปากดีที่ย่างดาคนไทยปาถิไทยจนเทปจะกลายเป็นเลียงประจำวันไปเลวสำหรับคนเล่าเหล่านี้โดยมาล่าสุดโกได้มีนุมเล่าหรือว่าวย่างถือตรงก็คือกระเทยจากซอปปอล่าที่ได้เขามาทำงานหากินในปเทิไทยเตะกับยังมีจิตใจที่เกียดสร้างคนไทยปาถิไทยแบบเขากระดูกดำเลนนุ่มผูนีโกได้มีการต่างเฟซบุ๊กโซนตัวที่มีซิวาสม o จำปา สีพนมจันทร์ที่เอาไว้ใส่โจมตีใส่หายไปสีคนไทยปฏถิไทยโดยสพาะและเมื่อเข้าเบิงแบบผิวผืนก็คงคิดว่านุ่มผูนี่เมนเป็นเพียงนักเล่นคีย์บอร์ดทั่วไปจากปฏิลาว ต่จังได้ก็ตามโต๊ักวีลกรรมของนุ่มผูน้นีผ่านการโพสต์ด่าคนไทยในเฟซบุ๊กที่เอื่อนเดว่าจนกลายเป็นชีวิตประจําวันโดยนําใส่ข้อมูลข่าวสารจากปะเถศไทยแล้วก็น้าเอาคนเล่าป้าถิเล่ามาโยง,งมาเสียมใส่กันเพื่อวังสางข่วมแตกแยกของคนเล่าแลไทยในสื่อสังคมออนไลน์ที่ทีวา่ามีจุดประสงค์อยากทําลายข่วมสัมพันธ์ของคนสองสาเล่ยกวาาย่าใดซึ่งในบรรดาโพสต์ของนุ่มผู้นีก็ มีหลายโพสต์ที่ใดกลายเป็นการจดสนุนสามประเดดดามาในระยะที่พานมาโบว่าจะเป็นการดอยคาการทรงดาวเทียมของปฏิไทยหลังจากปฏิไทยได้ประสบผลสําเร็จสาม,มารถสร้างดาวเทียมด้วยฟีมือของคนไทยขึ้นสู่วงโคจรอวกาศได้สาเร็จในวันที่เก่าตุลาสัปดาสสามทีพานมา แล้วยูดีดีก็เทยเล่าคนนี้ก็ได้มีการหิวแสงมีการออกมาโพสต์โดยขาโตกับควอมะสบผลสำเร็จของประเทศไทยโดยเพิ่นโกเดกาวาประเทศไทยทรงไปเหตุยังเดาเทียมออกนอกโลทั้งทั้งทีถนนแถวต่างจังหวดัดแมนย่างปิหลูกล่างอยู่เลยพญายามให้เศร้าโลกขู่ว่าตัวเองพัฒนาเลวจังเมนตลกโน และหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการเผยเพร่ออกมาก็ได้เห็นเอาคนไทยจำนวนหลายบ่พ่อใจแล้วก็มีการจัดโทล่งใส่กระเทยเล่าคนนี้อย่างจัดเต็มเต่จังได้ก็ตามโก็กับปรากฏว่ากระเทยผู้นี้โบ่สะเทือนเถมยังมีการกลับมาโพสต์ดาไทยเป็นสูตรแบบทีว่ามีให้เฮ็นกันในทุกวันกันเลยโบว่าจะเป็นการมาโพสต์ดาไทยว่าไพ่บอกว่าปทิไทยเป็นปฏิท,ที่พัฒนาเลวคนไทยควรต่างสต กนเอนอแ์ะบระบโลกนี้เขายังบอกว่าปาริตไทยแม่อย่างป็นเพียงปารตีกำลังพัฒนา แลนอกจากนีแล้วกระเทยเล้าคนนี้โกยังบวันนหนจากมีการด่าใส่ป้าถีไทยยังมีการมายงถึงปฏาถีลาวคนเล่าอีกด้วยโดยะโพาะโตกับการที่ซอปปลาวมีการขอ้อหงให้ปฏิีไทยช่วยป้าถีลาวด้วยการฮับสื่อข่าวผู้ไละแสนตันจากป้าถีลาวสุด้ายโกปรากฏมีกระเทยคนนี้มีการคอมมินอีกตามเคยโดยโกเดกาวาโกพอปฏาถีไทยขานล่าบอด ขาปัติไทยโบมีเลาวแล้วปัติไทยจะไปขายไปสื่อสินค้าให้กับใครทามซัมนีคนไทยหูยูโบและสุดท้ายโตกับวิรกรรมสุดท้ายของนุ่มผูน้นีที่ได้กลายเป็นการจบตำนานนุ่มเล้าสายเหลืองในปเติไทยหลังเดมีการมาพต์ว่าคนไทยโบเมนคนไทยเตะเจริงแล้วคนไทยแม่นคนเล่าโดยเพิ่นก็ได้มีการคอมเมนต์เอาไว,วา้ว่า โดยสะอปะ้าถไทยซซ่งมีคนเสียใจเลาาอยู่เป็นจำนวนหลายป้าถไทยมีปัะสกะากรเจ็ดสิบหลานคนมั่นก็จริงเตถาเบงแกเสียใจเล้าออกจะมีและถึงสี่สิบหลานคนไลก่กวาา่าใดโดยสะอทางผาอีสานผากลางและผากเหนือเม่นหลวนเลวมีเสียใจเลาาทางนั้นถาโบเสือก็ลองไปถามญยตดพี่นองบรนพบุลุษเบิงพวกเขาอาจจะเป็นคนเล่าก็ได้พอในอดีตอาณาจักรเล่าลานร้าง เมนควบคุมลงมาถึงอยุทญยาภาอีสานของปฏิทไทยแม่นดวนเลวคืออาณาจากักรเล่าลัานร้นรางเกือบทั้งหมดร่วมถึงภาคเนื้อมั่นโกเมนแต่ปัจจุบันคนไทยกับโบย่อมหาบและกับมาโจมตีปาถิลาาเพื่อบิดเบือนความเป็นจริงในอดีตของตัวเอง และผมนั้นก็เคยเล่าคุนนี้กกยังมีการออกมาเคลมว่าประเพณี่ลอยกระทุ่งของปะทศไทยแถ้จริงเลวเป็นประเพณีดังเดิมจากสปปลาวโดยเดย้อ่างว่าเพื่อเป็นการคอขมาแม่นำของเตทวาปะถิไทยกับน้ำมาประยุและดัดเปลงเพยเพยออกจนได้เชิไหยเศร้าต่างศาส์เขาใจพิดว่าประเพณี่ลอยกระทงมีตนกำเนิดจากปะทศไทย ซึ่งนี่โกเป็นการโพดดาคนไทยขังสุดท้ายคงกระเทยเล้าคนนี้ทีโบวันไว้โตกับกเกษจัดทัวลงของคนไทยแลถึงว่าตัตเองจะไปหากินทำงานในประเทศไทยเตกโบวายมีการโพดดาคนไทยเป็นชีวิตยิจใจเป็นประจำวันเตจึงได้โกตามโตกับวีรกรรมข่มปากดีคงกระเทยเล้าคนนี้โกได้คิดไห้ไคนไทยโบพ่อใจจนถึงกับมีการเล่ละโตมีการบุกไปถึงสถานทีที ที่ระเทยเล่าคนนี้ทำงานอยู่และได้เห็ดเอาแน่จากคนไทยของคะเทเล่าวนนี้มีการสั่งพักงานย่างโบมีกำหนดจนถึงปัจจุบันและโตกับผลกรรมของนุ่มผู้นี้ที่ได้ไปดาคนไทยจนตัวเองเก็บโต้กงานในตอนนี้ก็ได้เหดุห้หยมาลาสุดทางด่านเจา้าโตก็ได้มีการมาโพสขอโทษคนไทยอีกตามเคยโดยกระเทเล่าวนนี้ก็ได้มีการกล่าวว่า ่อยจะมาขคโทษคนไทยทุกคนโตกับการกระทําของข่อยที่เดืเิดไปก้นหนาแน่อยฮิดไปพ่อหูเทาบดเถึงการจังไดก็ขอโทษคนไทยทุกคนโดยเดอ้ตอต้นนี้คอยได้ฮาพ้นกรรมจากการกระทําแล้วคอยหูซึกพิษอีลีในตอนนี้คอยได้ถึกพักาน้ล้วจังไดก็ขอให้คอยได้ขคโทษคนไทยในเดอ้ตอต่อไปนี้จะบ่หิดอีกขอห้องยุดเขามาด่า่อยในเฟซในเดอ้อ พอตอนนี้ยาิพี่นองข่อยเขาสงสัยว่าเป็นยังคือมีคนเข้ามาดาข่อยเต็มไปหมดเลยแลนโกจากนีแล้วทั้งด่านนุ่มเาวก็ยังมีการขอโถดคนไทยอีกจําน้ตนลายโดยยังโตมาก็ได้มีการกล่าวว่าวางว่าสิ่งที่ข่อยได้มีการขอโถดคนไทยจ้าได้เหตไถคนไทยให้โอกาสข่อยเนเดอร์พอชื่อว่าเป็นการให้โอกาสคนฮิตพิด มันจะเป็นอีหยังที่ดีหลายหวังว่าคนไทยจะมีนำใจพร้อมนั้นในขณะเดียวกันทางเจ้าตูก็ได้มีการมาย่ำคืนว่าตอนนี้พ้นกรรมกําลังตามสนองโดยพื้นก็ได้มีการมาคอมเมนต์ว่า ตอนนี้คอยหูซึกซ้ำนึกพีทแล้วอีลีถ้าคอยเปลี่ยนงานเป็นครังที่สามก็บอกหูแล้วว่าจะไปเฮ็ดยังอีกในประเทศไทยพ่อรังเหลกมีคนเขาไปบุกที่ห่านมูกระทะแล้วเจเขาก็สั่งให้คอยออกเลย ทังนี้ก็มีคนมาตามหาข่อยที่หาดพัทยาเต่ก็ยังบาหูว่าจะถืกไล่ออกอีกหรือบอยังบาหูเลยว่าจะเป็นแนวใดจังใดก็ขอโทษคนไทยอ e ีลีเดอร์แล้วข่อยก็ยังอยากอยู่ที่พัทยาข่อยบออยากใหญ่ไปไซแล้ว สองหาสามวันมานี้่อยโบมีการตบตูโบมีการโพสอีหยังอีกเลยสิ่งที่่อยโพสไว้่อยก็โลหมดแล้วพอคอยคิดได้แล้วว่าถ้าถือเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อีกข่อยจะต้องลำบากอย่างเน,น่นนพอตอนนี้่อยโบมีไัยที่จะติดต่อได้แล้วเลย พอตอนนี้มั่นบอดด้กระทบเพียงแต่ข่อยคนเดียวแต่มั่นกระทบไปทั้งคนอื่นและตันนี้เขาเจ้าโกเริ่มย่านกันแล้วจังไดก็ขอโทษอีลีเดอร์ ซึ่งนี่ก็เป็นการโพสต์และการคอมเมนต์ขอ้โถดคนไทยขังสุดท้ายของกระเทยเล่าปากดีคนนี้พอมาในปัจจุบันเจ้าตัวได้มีการปิดเฟซนี้ไปแล้วหลังถือคนไทยจัดทั่วลงอย่างโบวันไวพร้อมนั้นก็มีคนไทยกำลังไล,ล่าจจัโตัวในปัจจุบัน ซึ่งก็ถือว่ากรมตามสนองเป็นที่เหยียบโอยที่เถงว่าตัวเองไปหากินไปทำงานหาเงินในแผ่นดินไทยเต่กับยังเน่และคุณมาดาคนไทยปาถิไทยที่ตนเองไปหากินจนสุดท้ายก็ถือคนไทยตามหล่าตามโตจนตกงานในปัจจุบัน